เจ็ด ตัวรุกเป้าหมายหงส์แดง เจาะลึกแผนยกเครื่องเกมรุกหลังเสียโชต้า ดิอาซ สวัสดีครับเดอะค็อปทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วกับหงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ที่รวมทุกข่าวลิเวอร์พูลแบบครบจบในคลิปเดียว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกประเด็นร้อนที่กำลังมาแรงมากๆครับ เพราะลิเวอร์พูลเราตอนนี้อาจต้องเปลี่ยนแนวรุกครั้งใหญ่อีกครั้ง ทำไมเหรอ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับว่าเราเพิ่งสูญเสียดิโอโก้ โชต้าไปอย่างไม่มีวันกลับ ส่วนทางด้านลุยส์ ดิอาซก็ตกเป็นข่าวย้ายทีมหนักมาก ทั้งบาเยิร์นมิวนิกทั้งบาร์เซโลนามาเต็ม และลิเวอร์พูลเองก็เริ่มขยับแล้วครับ แถมชื่อที่เข้ามาแต่ละคน โอ้โห ระดับท็อปทั้งนั้น เป้าหมายใหม่แนวรุกลิเวอร์พูลใครจริง ใครแค่ข่าว เริ่มที่ชื่อแรกเลยครับ หนึ่ง. ชองฟิลิป มาตาต้าจากพาเลส ฝรั่งเศสบอกว่าหงส์สนใจ เอเย่นไปเจอตัวแทนลิเวอร์พูลถึงปารีสเลยนะ ถึงแม้ยังไม่มีสื่ออังกฤษยืนยัน แต่นี่อาจเป็นดีลที่เกิดขึ้นได้ ถ้าดีอาซกับนูนเยสไปพร้อมกัน สอง. โรดิโกจากเรอัลมาดริด ชื่อใหญ่มาก ข่าวบอกว่าเป็นตัวแทนฝั่งซ้ายถ้าดีอาซย้ายออก แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ ยังอยู่ในโหมดจับตาดู สาม. เอ็นคุนคูจากเชลซี ฝรั่งเศสบอกว่าหงส์เล็งอยู่ ค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ถ้าดีอาซย้าย ดีลนี้อาจเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรชัดเจนนะครับ สี่. นิโคลัส แจ็กสันก็จากเชลซี ริชาร์ด ฮิวส์เคยชอบเขาตั้งแต่สมัยอยู่บอร์นมัธ แต่เดอะแอตเลติกบอกตรงๆว่าดีลนี้ไม่มาแน่นอน ห้า. อเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิล อันนี้ของจริง เดวิด ออนสไตน์รายงานว่าลิเวอร์พูลเริ่มทาบทามแล้ว ค่าตัวอยู่แถวแถวๆร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์เลยนะ ถ้านูนเยสไป อีซักนี่แหละตัวแทนเบอร์หนึ่ง หก. ฮูโก เอคิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ต ดีลนี้มาแรงเหมือนกันครับ เพราะนิวคาสเซิลกำลังอยากได้เขา ถ้าเราพลาดอีซัก เอคิติเก้นี่แหละมีลุ้นเข้ามาแทน เจ็ด. มาร์คเกฮี เสริมเกมรับจากพาเลส ข่าวบอกว่าเราจะยื่นข้อเสนอใหญ่ แต่พาเลสตั้งราคาสูงเกิน ถ้ารอไปจนปลายตลาดอาจได้ที่ราคาเบากว่านี้ หรือฟรีในปีหน้าเลยก็ได้นะ สรุปให้ฟังแบบง่ายๆ ตอนนี้อีซักคือเบอร์หนึ่งแน่นอนครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เอคิติเก้คือแผนสำรอง ฝั่งซ้ายถ้าดีอาซย้ายออก ก็อาจมีโรดิโกหรือเอ็นคุนคูเข้ามาแทน แต่ทุกอย่างจะเกิดหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายใครออกก่อนนี่แหละ เพื่อนๆคิดว่าหงส์ควรคว้าใครมาแทนดีครับ โรดิโก อิซัก หรือชื่ออื่นที่เราไม่ได้พูดถึง มาร่วมคอมเมนต์กันใต้คลิปหรือใต้โพสต์ได้เลย ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม ฝากไว้ตรงนี้เลยครับ หงส์แดงอัปเดต เราเล่าให้ฟังทุกวัน ไม่พลาดทุกดีลเด็ดแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า You Never Walk Alone ครับ